สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็พบกับตาเพ็งสายเลาะคือเก่าแล้วครับ เอาหาอยู่หากินหาไต่เขียดหาซองเขียดกลางคืนครับ กลางเว้นก็ เป็นงานครับ กลางคืนก็ออกหากิน นะครับ จับเขียดกับตาเพ็ง ว่ามื้อนี้สิมันหรือบ่ครับ ตัวแรกแหกมันพี่น้อง อึ่ง ตัวใหญ่ๆเหมือนเดิมครับ หลุดมือสำพี่น้อง นะครับ งามเลย ตัวที่สองพี่น้อง งามๆคือเก่าตัวที่สอง ท่านได้ใส่ขากล่องอยู่พี่น้อง เป็นตัวนิ้วมือ ตัวสวยๆเหมือนเดิมเลย ดึงตัวที่สามครับ ของมือนี้ครับ ทั้งเก่าทั้งเมื่อคืนนี่แหละครับพี่น้อง เราบังเขียดมาเราบังอึงน้ำคือเก่าครับ อึงนี่แหละครับ ตัวที่สี่ ตามันอีกแล้วครับอึงตัวหนึ่งครับ ทีนี้แหละครับอึงตัวหนึ่งครับ นั่งอยู่บนกอหญ้า แม่เห็นอึงตัวหนึ่งเหรอพี่น้อง แม่เห็นตาย คาดว่าจะเป็นตาอึ่งพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเป็นตาเขียดอีโมดอก นั่นดีครับ อึ่งสองตัวพี่น้องมองนี่ ครับตัวหนึ่งนั่ง ตัวนี้ตัวเมียตัวใหญ่ครับ ครับ ตัวเมียตัวใหญ่ ฮอยเพิ่นนั่ง นั่งแทกมองปันกบครับ อึ่งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับหนึ่งตัว อึ่งครับ อึ่ง เห็นอีกแล้วครับ อึ่งครับ อึ่งบก ไม่ใช่อึ่งน้ำ อึ่งหลังฝนตกพี่น้อง อึ่งอีกตัวหนึ่งครับ เขียดอีโม่ตัวงามๆ พี่น้อง เขียดโม่แม่งามๆ พี่น้อง ตัวสวยๆ เลย ครับตัวหนึ่งครับ เขียดอีโม่ ตัวหนึ่งเห็นดุดลงอีกแล้วพี่น้อง โอ้ เห็นแต่ตาส่องมากอกแล้วครับ เขียดอีโม่ครับ ไม่ได้โม้ นี่แหละครับตัวหนึ่ง เขียดโม่พี่น้อง เขียดโม่ตัวหนึ่งพี่น้อง เขียดโม่ครับ เขียดโม่พี่น้อง แม่งามๆ เขียดโม่ตัวหนึ่งพี่น้อง เขียดแม่นึงงามๆพี่น้องเห็นแสงไฟเพิ่นดุดแล้ว
แด่ใหญ่ๆเอฟๆเลย
นี่อีกสองตัวครับพี่น้องอึ่ง นี่ครับ ตัวหนึ่ง นี่ครับตัวหนึ่ง
นี่ตัวที่สอง
เขาก็มีโผงมีไง่คือกันนะพี่น้องอึ่ง มันออกจากไง่จากโผง ฝนใหญ่เสาะ ทะลุเพิ่นก็ออก ไง่เพิ่นปานกบแล้วครับนี่ ไงอึ่งครับไงอึ่ง บางโตเพิ่นก็อยู่น้ำกลนไม้ครับ เทิงต้นไม้ บางตัวก็อยู่ ในดินครับ เขียดละตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่งามๆเลย เขียดกับอึ่งหันหน้าเข้าหากันพี่น้อง เขียดหม้อกับอึ่งเพิ่นหันหน้าเข้าหากันเอาเขียดก่อนครับเพราะว่าเขียดมันเต้นไวกว่าอึ่ง นี่เขียดครับ เหลืออึ่ง เขียดใส่ถุงก่อนครับพี่น้อง เขียดใส่ถุงก่อนจังจับอึ่ง หันหน้าเข้าหากันปานเบียร์สร้าง นี่ครับอึ่ง หันหน้าเข้าหากัน นี่แล้วครับอึ่งครับ นั่งอยู่บนรากไม้ เขียดหม้อตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งครับเขียดหม้อ งามครับ นี่ใหญ่ๆเอฟๆเลย อีกตัวหนึ่งเขียด อีกตัวหนึ่งครับ บ่ได้ใส่ถุงมือพี่น้อง อย่างอึ่งติดมือดำปื้อเลยครับ เขียดโม่ตัวหนึ่งพี่น้อง อีกตัวหนึ่งครับเขียดโม่ครับ อยู่นี่สองตัวแล้วพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง แอบอยู่ใกล้กัน ตัวนี้ขอถุงก่อนครับ อยู่ใกล้กันจับชละโตครับ นี่ครับตัวหนึ่ง เห็นอีกแล้วพี่น้อง อึ่งอีกสองตัวครับ นี่ครับตัวหนึ่งครับ แน่เต้นเก่งเหมือนกัน ครับตัวหนึ่งครับ นี่ครับตัวที่สอง ตัวที่สอง ครับตัวที่สอง นี่สามตัวเลยพี่น้อง นี่เป็นโพ่นพี่น้อง นี่ได้สามตัวสองตัวใส่ถุงเรามาเห็นตัวนี้อีกนะครับ ตรงนี้เป็นโพ่นครับ ได้สามตัวครับโพ่นนี่ เขียดแม่นี่แมวใหญ่เลยพี่น้อง งามงามเลยครับ แน่มาแม่นี่ว่าแต่กบพี่น้อง สองแม่ไก่ตาสองตาเพิ่นใสว่าแต่ตากบมันกว้าง ว่าแต่ตากบเขียดอีโมครับแม่ใหญ่งามครับ ครับอึ่งตัวหนึ่งครับ เขียดแม่หนึ่งครับเนี่ยมาเพิ่นดุด ยังงามๆเลยครับ อึ่งตัวหนึ่งพี่น้อง เขียดแม่ใหญ่ๆเลยพี่น้อง เขียดตัวหนึ่งพี่น้อง เห็นหมดตัวหนึ่งพี่น้อง ไฟจอย เดี๋ยวเขียดอีหมออึ้งก็ได้ อึ้งแม่ใหญ่ๆพี่น้อง แม่ใหญ่ๆเลย ตัวแม่ครับตัวใหญ่ ครับตัวหนึ่งพี่น้องอึ้ง เขียดหมูแม่ใหญ่ๆพี่น้อง
แม่ใหญ่ๆสวยๆเลย
อึ่งตัวหนึ่งพี่น้อง อึ่งตัวหนึ่งครับ อึ่งอีกแล้วครับ เขียดหมูพี่น้อง แม่ใหญ่ๆเอฟๆเลย แต่สะออนครับพี่น้องมื้อนี้เขียดหมูมีแต่แม่ใหญ่ๆครับ อึ่งพี่น้อง สองตัวครับหมองนี้ครับ ครับตัวหนึ่ง ตัวเมียอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นตัวผู้ครับนั่น
นี่ครับอีกหนึ่งตัว
เสร็จอีกตัวหนึ่งพี่น้อง อึ่งตัวหนึ่งแม่งามพี่น้อง อึ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ขออึ่งแล้วพี่น้อง
แหมงามครับ
อึ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้อง มันเติบอยู่พี่น้อง ว่าได้ไล่แล้วครับนี่ ทั้งอึ่งทั้งเขียดหม้อ ถือว่ามันอยู่ครับ ครับอึ่งตัวหนึ่งครับ นี่ก็ถือว่ามันอึ่งคือเก่าพี่น้อง ได้ทั้งอึ่งทั้งเขียดหม้อ มันจับอึ่งจับเขียดในคืนฝนบ่ได้ตกครับ คืนที่สองของ หลังจากฝนใหญ่ตกมาแล้วครับ นี่ก็มันอยู่ครับ นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับอึ่งอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งครับ จับอึ่งรัวๆเลยวันนี้ครับพี่น้อง อึ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวหนึ่งครับ
อึ่งครับอึ่ง
อีกสองตัวพี่น้อง
อึ่งสองตัวครับพี่น้อง โอ้นี่ครับตัวหนึ่งตัวที่สอง ตัวที่สอง ครับตัวหนึ่งน้องอึ่ง
เขียดแม่นี่ไล่แลนคุบจนว่าพี่น้อง <laughs> แมวใหญ่ ไล่คุบจนบ่ได้ทาย นี่แหละครับอึ่งพี่น้องตัวหนึ่ง ครับอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งงามๆครับพี่น้องอึ่ง
ครับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอีกมื้อนึงครับหมานอึ่งครับมื้อนี้ครับ เขียดโม่ก็มีแต่งามๆเลยครับ เขียดโม่มีแต่แม่ใหญ่ๆซ้ำคัดใส่เลยครับมื้อนี้เขียดโม่ อึ่งก็ได้หลายอยู่ครับหมานคือเก่าครับ
นี่ของยายอาจเด้อพี่น้อง นี่ของตาเพ็ง ตาเพ็งหมานพี่น้องยายอาจได้บ่หมาน ย่างคนละทางพี่น้องย่างคนละหมอง สิกลับบ้านจังโค้งหากันพี่น้อง
อยู่ไกลกันดอกอยู่คนละงาน ยังบ่ได้โง่หากันเพราะเถื่อพี่น้อง
ยายอาจได้บ่หลายดอก จะได้ปนอยู่ของยายอาจ ได้แกงอยู่ดอกเนาะ
ครับ มื้อนี้ก็มันอีกมื้อหนึงคือเก่าครับพี่น้อง ตาเพ็งก็สิจบ คลิปหาจับอึ่งจับเขียด ไปเพียงส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้อง
หมานเหมือนเดิมครับ